กรด Nucleic คืออะไร นะกรด Nucleic ก็คือโครงสร้างของตัว DNA และ RNA นั่นเอง RNA สิบ และ DNA สาม เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่บรรจุคำสั่งทางพันธุกรรมเอาไว้กรด Nucleic เนี่ยนะมันมหัศจรรย์ตรงที่ทำไมถึงตอนแรกเราบอกมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ก็คือตัวนี้ ในเซลล์ของเราเนี่ย RNA เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ DNA สามเปอร์เซ็นต์ สามพัน กับ หนึ่งหมื่น นะเป็นมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะถ้าเทียบเป็นหน่วย ก็คือเหมือนแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นะแม่พิมพ์ที่จะปั๊มเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมันจะต้องเหมือนกัน แต่ถ้ามันไม่เหมือนกันก็คือมันเพี้ยน สิ่งมีชีวิตทุกสายพันธุ์บนโลกล้วนใช้กรด Nucleic เป็นเสมือนสมุดบันทึกหรือพินัยกรรมที่จะมอบลักษณะของพ่อแม่สู่ลูกหลานนะครับถ้ารหัสพันธุกรรมเพี้ยนก็เป็นโรคนั่นเองโรคร้ายแรง เมื่อ Nucleic ลดลง นะสิ่งที่ตามมาก็คือโปรตีนจะถูกเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนได้ไม่สมบูรณ์ร่างกายจะขาดโปรตีนครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างน่องไก่วันหนึ่งกินสองอันเกินแล้วพอแล้ว โปรตีนได้โปรตีนแค่นี้พอแล้วแต่เรากินเยอะๆทำไมร่างกายยังขาดโปรตีนทำไมการซ่อมแซมของร่างกายมันน้อยเพราะฉะนั้นก็จะมีพวกโปรตีนขายเต็มไปหมดเลยเป็นอาหารเสริมเห็นไหมครับเรากินเกินอยู่แล้วทำไมต้องใช้ในหลักความเป็นจริงก็คือโปรตีนมันเกินแต่เราขาดตัวนี้ครับตัวที่จะเปลี่ยนให้เป็นกรดอะมิโนร่างกายไม่สามารถใช้โปรตีน ล้วนๆที่มันเป็นก้อนๆที่ยังไม่เปลี่ยนสภาพได้ร่างกายไม่สามารถที่จะเปลี่ยนที่จะใช้นั้นได้มันต้องเปลี่ยนสภาพเป็นกรดอะมิโนก่อนมันถึงจะนำไปซ่อมแซมนำไปสร้างเสริมฟื้นฟูซ่อมแซมสร้างเสริม ได้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็เลยขายกันใช่ไหมคือไอ้กรด Nucleic เนี่ยยี่สิบก็ลดแล้ว และทำให้การเผาผลาญในร่างกายลดลงการเผาผลาญหรือกระบวนการเมตาบอลิซึมถ้ามันลดลงสิ่งที่ตามมาคือพลังงานมันไม่เกิดเขาเรียก bioenergy มันน้อยลง พอพลังงานมันลดลงพลังงานไม่มีแรงไม่มีแก่ก่อนวัย นะ คุณประโยชน์หยุดความชราเพิ่มความจำและเพิ่มการทำงานของสมองเพิ่มภูมิต้านทานและต้านมะเร็งในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยในตัววัฒไลท์เองเนี่ยก็จะช่วยในการเสริมสร้างภูมิต้านทาน โดยเฉพาะมันจะสร้างแมคโครฟาจ ทีนี้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็คือเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวจะมีอยู่หลายชนิดภูมิต้านทานก็จะมี B T cell B cell เอ็น เค cell neutrophil macrophage ถ้าเปรียบไปนะฮะ T cell มันเหมือนผู้บัญชาการนั่งสั่งส่วน B cell ก็จะเป็นเหมือนนายทหารที่ระดับรองลงมานะที่ปฏิบัติการเป็นหมู่คณะแต่ถ้า macrophage มันมันเหมือนแลมโบ้รู้จักแลมโบ้ใช่ไหม คือมันเป็นทหารรับจ้างทำงานรบแบบกองโจรไม่มีความว่าปราณีเนี่ยสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายรู้ว่าไม่ใช่ปุ๊บมันจัดการฆ่าซะแต่ถ้าเม็ดเลือดขาวปกติพวก B เซลล์พวกนี้ก็จะประนีประนอมเชื้อโรคเข้ามาเอ๊ะไอ้นี่มันใช่พวกเราไหมนะก็เข้าไปดูก่อนเอาไงดีวะ ฆ่าดีหรือไม่ฆ่าดีก็เฝ้ากันอยู่เงี้ยเฝ้าไปเฝ้ามาไม่ทำอะไรสักทีก็ยื้อกันอยู่เงี้ยเอามามาล้อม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 กลายเป็นพังผืดครับ ล้อมไปล้อมมามากๆก็กลายเป็นพังผืดเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้มีปัญหาเราก็ต้องหาไอ้พวกนี้ให้มันแข็งแรงจัดการทิ้งไปเลย เขาบอกว่าสารอาหารทำให้เซลล์ในร่างกายทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องมีปฏิกิริยาต่อเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือเชื้อโรคต่างๆได้ฉับไวรวมไปถึงทุกระบบในร่างกาย ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบางท่านเมื่อทานไวท์ไลท์แล้วมีช่วง healing crisis แสดงออกมา หรือ healing reaction ปฏิกิริยาตอบสนองการปรับสภาพของร่างกายเพราะระบบภูมิต้านทานของร่างกายมันดีขึ้นมันก็จะไปกระจัดสิ่งที่แปลกปลอมสิ่งที่ไม่ดีในร่างกายกระจัดออกในขณะที่ทำการกวาดล้างสิ่งไม่ดีมันก็จะเกิดอาการต่างๆขึ้นไวท์ไลฟ์พลัสเป็นอาหารที่ครบถ้วนที่สุดในศตวรรษนี้ Complete Food of twenty-one Century แต่ละตัวดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ